คนเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาคุยกันว่า 5 รัฐ ที่เหมาะที่สุดสำหรับคนไทยมีรัฐอะไรบ้างจากลำดับที่1ถึง5เนาะแล้วก็3รัฐที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนไทยเนี่ยมีรัฐไหนบ้างสำหรับตัวเองเนี่ย รัฐโอเรกอนต้องเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราชอบเป็นคนที่ชอบไปเดินป่าแล้วก็ชอบธรรมชาติเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาเด็กๆเนาะของเราเนี่ยไปเดินป่ากันนะคะเนี่ยเตรียมของไว้เรียบร้อยละ พร้อมยังคะ น้องพร้อมยังคะ รัฐไหนเหมาะกับคนไทยเนี่ยมันก็ขึ้นด้วยกับปัจจัยหลายๆอย่างเนาะมันต้องขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยว่า ชอบอะไรแบบไหนแล้วก็มาเพื่อทำอะไร วันนี้เราจะมาคุยสถิติกันนะว่าแบบเฮ้ยรัฐไหนมันเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเหมาะกับคนไทยมีคนไทยอยู่จำนวนมากน้อยเท่าไหร่อะไรแบบนี้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้มาที่อเมริกาหรือว่าอยากจะมาจะได้มีข้อมูลไว้บ้างแต่สำหรับถ้าใครที่มาแล้วเนี่ยอยู่ที่รัฐไหนกันบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะจะได้รู้ว่าเฮ้ยรัฐไหนมันดีมันเหมาะสำหรับคนไทย
สำหรับวันนี้เราก็จะให้ค่าไปที่รัฐที่ไม่หนาวมากเพื่อให้เหมาะกับคนไทยอย่างเราแล้วก็รัฐที่ มีคนไทยอยู่เยอะเพราะว่าเรื่องอาหารการกินมันก็จะง่ายทำให้ไม่คิดถึงบ้านมากแล้วก็รัฐที่เศรษฐกิจดีเพื่อให้เราเนี่ยสามารถสร้างงานสร้างเงินได้
เนี้ยใครที่จะมาอเมริกาแล้วอยากให้หาข้อมูลให้ดีๆเนาะเพราะว่าไม่อยากให้ผิดหวังอะอเมริกามันกว้างใหญ่มากนะทุกคนมันใหญ่กว่าประเทศไทยเยอะมากและแต่ละรัฐเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเอกเทศอะคือเขามีกฎหมายเขามี ผู้คนอะไรที่อาจจะแตกต่างออกไปจากรัฐอื่นสภาพอากาศก็ อาจจะแตกต่างกันมากอย่างเช่นรัฐเท็กซัสอะไรอย่างเงี้ยมันร้อน แล้วพวกมิชิแกนมินนิโซตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็โคตรหนาวเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปไหนเราดูดีๆก่อนเนาะหาข้อมูลให้ดีๆหลายๆคน ที่เคยได้ยินมาคือเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยเราได้วีซ่ามาทำงานเนาะ เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าไอ้เวลาที่เราได้วีซ่ามาทำงานเขาก็ต้องหาคนไปทำงานในที่ที่อาจจะขาดคนใช่ไหมไม่มีคนอยากไปเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะ เป็นไปได้ว่าเราเนี่ยจะได้ไปอยู่ ในเขตชนบท อย่างเช่นอาชีพครูอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาหาเนาะเขาก็หาคนไปทำงานตามชนบทที่ไม่มีใครอยากไปแต่ทีเนี้ยถ้าเราดูทีวีเยอะอะเราก็อาจจะใฝ่ฝันว่าแบบเฮ้ยอเมริกาต้องเป็นแบบ LA ต้องเป็นแบบนิวยอร์กแต่มันไม่อย่างนั้นเสมอไปเนาะอันดับที่5นะ ที่น่าอยู่สำหรับคนไทย ก็คือรัฐโอเรกอนทุกคนอันนี้ตัวเองอาจจะ bias ไปสักนิดนึงเพราะว่าเราอยู่ที่โอเรกอนแต่ถ้าให้ตัวเองเป็นคนตัดสิน จากความรู้สึกโอเรกอนคืออันดับหนึ่งเนาะแต่ต้องเข้าใจว่า คนเรา มาอเมริกามันมี จุดประสงค์ที่แตกต่างกันไปอะ สำหรับโอเรกอนเนี่ย ถ้าใครอยากจะมาอยู่เนี่ยมันใกล้ชิดกับธรรมชาติมากทุกคนมันอย่างวันนี้พาน้องหมามาเดินเล่นเนาะบน เขาอะ ขับรถมาแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึงละ แล้วอากาศเนี่ยมันไม่หนาวมาก คือตอนนี้เป็นหน้าหนาว เราก็ยังรอ snow กันอยู่ จะมี snow เฉพาะบนเขาอะไรเงี้ย ซึ่งอากาศก็โอเค แต่ว่าฝนมันตกเยอะ หนาวมากแต่ว่าไม่อบอุ่นเท่าเท็กซัสหรือว่าแคลิฟอร์เนียกันละกัน แต่ถ้าใครไม่ชอบฝนตกอะ ที่นี่ฝนตกเยอะมากอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้ เนี่ยเป็นรัฐที่ mid size เนาะไม่ใหญ่ไม่เล็กอะ่ะ เพราะฉะนั้นค่าครองชีพเนี่ยมันจะอยู่ปานกลาง ก็คือไม่แพงมาก แต่รายได้ ก็โอเค แต่ว่าถ้าเราจะเหมือนว่ามาเก็บเงินหารายได้ และเราเป็นคนที่รู้จักประหยัดเงิน อันนี้อาจจะต้อง option อื่นเนาะ ถ้าเราจะทำแต่งานงานงาน เพราะว่าที่โอเรกอนเนี่ย คนไทยมีเยอะ แต่ถ้าเทียบกับรัฐอื่นอาจจะไม่เยอะมาก มีประมาณ 5,000 กว่าคนนะ แต่ว่ามีร้านอาหารไทยเยอะ ซึ่ง มันก็อาจจะ เปิดโอกาสให้เราเนี่ย มีงานได้ถ้าเราทำงานร้านอาหารไทย อย่างอื่น โอเรกอนมันก็ยังมี อาชีพเกี่ยวกับด้าน healthcare แล้วก็พวก Intel Headquarter ก็อยู่ที่ Nike ก็อยู่ที่นี่เนาะ มันก็คือเป็นเมืองที่เรามีโอกาสที่จะ หางานได้เงินดีพอสมควรเลยแหละ อาชญากรรมอ่ะอาจจะไม่เยอะมากเหมือนเมืองใหญ่เมืองอื่นๆ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องดูด้วยเนาะ ถ้าเป็นแบบ downtown อะไรเงี้ยมันอาจจะมีอาชญากรรมเยอะกว่าตรงจุดอื่นของโอเรกอน แล้วโอเรกอนเนี่ยเวลาพูดถึงรัฐโอเรกอนที่บอกว่า mid size หรือว่า ขนาดเมืองขนาดปานกลางเนี่ย มันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก ตามสมควร แต่โอเรกอนเองก็มีชนบทอยู่เยอะเหมือนกัน ถ้าออกไปรอบๆนอก เพราะฉะนั้นถึงว่าเราจะบอกว่าเรามาอยู่โอเรกอน ก็ยังต้องดูด้วยนะว่ามาอยู่เมืองไหน รัฐเนี้ยมีคนขาว 72%เลยนะ แล้วก็คนเอเชียประมาณ 5%ก็ไม่มากไม่น้อยแต่ว่าคือทุกคนเท่าที่ตัวเองอยู่มา ไม่มี racism ไม่มี การแบ่งแยกอะไรขนาดนั้น ประชากร ฮิสแปนิกก็เยอะ ถ้าใครแบบสนใจพวก work life balance ที่ดีกว่าเมืองอื่น อันนี้อาจจะน่าสนใจ แต่อันเนี้ยมันก็ขึ้นกับอยู่กับช่วงอายุด้วยนะ บางทีเราอาจจะไม่ได้อินกับธรรมชาติอะไรมากขนาดนั้น เราอาจจะเลือกที่จะไปอยู่หัวเมืองใหญ่ ๆ ดีกว่าล่ะ ไทยที่เห็นส่วนใหญ่ที่รู้จักที่มาอยู่โอเรกอนเนี่ยส่วนใหญ่ทำงานกันเยอะมากเนาะ ก็ไม่ได้มี work life balance เหมือนคนอื่นเขาหรอก แต่ก็ยังดีอะที่แบบ มันอยู่ใกล้ธรรมชาติทุกคนขับรถแป๊บเดียวก็ถึงทะเลแล้วขับรถแป๊บเดียวก็เป็นภูเขาแล้ว ถ้าเราจะชอบพวก outdoor อะไรอย่างเงี้ย รัฐเนี้ยจะเหมาะมาก ถ้าเทียบกันอากาศของโอเรกอนจะคล้ายๆ ฝนตกเยอะเหมือนเมืองไทยนั่นแหละ แต่ไม่ได้ตกแบบร้อนนะ อากาศหนาวนะเวลามันตกอะ Victor You love Oregon? I know you do. We love Oregon. Don't we? อะไรความอำนวยความสะดวกอะมันดี แต่ภาษีแพง โอเรกอนเนี่ยมี income state tax ก็คือว่าเราจะต้องเวลาเราหาเงินมาได้ก็ต้องเอาเงินเข้า state ด้วย แต่บางรัฐเนี่ยไม่มีซึ่งทำให้ถูกกว่า แต่ว่าโอเรกอนไม่มี sales tax เพราะฉะนั้นของเนี่ย เมื่อมันไม่ได้เอา sales tax ลงไปรวมแล้วเนี่ย มันก็อาจจะถูกกว่ารัฐอื่น อีกอย่างนึงที่ดีมาก ๆ ของรัฐโอเรกอนก็คือถ้าเราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง small businesses เนี่ยโอเรกอนเนี่ยมีทั้งแหล่งข้อมูลทั้งแหล่งเงินทุนเนี่ยที่จะช่วยให้เราสร้างธุรกิจ ให้ประสบความสำเร็จเยอะมาก แต่อันเนี้ยหลาย ๆ คนคนไทยที่มาก็อาจจะไม่ได้ reach out ไม่ได้หาข้อมูล ก็เลยอาจจะบางคนอาจจะ miss out ไปเนาะไม่ได้รับความช่วยเหลือแต่ว่ามีเยอะมากนะคะ ก็ติดกันเลยโอเรกอนรัฐวอชิงตันทุกคนความสวยงามแบบนี้ คล้ายๆกันแหละ เพราะว่าติดกันเนาะอยู่ใกล้ธรรมชาติเหมือนกัน แต่ว่าวอชิงตันเนี่ย วอชิงตันนะไม่ใช่วอชิงตันดีซีบางคนอาจจะสับสนเนาะวอชิงตันดีซีนี่ เมืองที่ประธานาธิบดีอยู่นะทุกคน ส่วนวอชิงตันอยู่อีกฝั่งหนึ่งติดกับโอเรกอน สภาพอากาศคล้ายๆกันอาจจะหนาวกว่านิดหน่อยเนาะแต่เป็นเมืองที่ใหญ่มีประชากรคนเอเชียเยอะ อย่างโอเรกอนนี่คนไทย 5,000 กว่าคน วอชิงตันนี่คนไทยประมาณ 13,000แต่คนเอเชียเยอะมาก โดยเฉพาะแถวเบลวิวซีแอตเทิลอะไรเงี้ยมันเป็นหัวเมืองที่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสสำหรับคนไทยถ้าแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีมากกว่า คือค่าครองชีพสูงกว่าแต่รายได้ดีกว่า อาชญากรรมมันก็มีสูงกว่ารัฐโอเรกอนนะ แล้วเดี๋ยวคือต้องบอกว่าบางทีเราดูค่าเฉลี่ยแบบอาชญากรรมอะไรเงี้ยมันบอกไม่ได้เนาะมันต้องขึ้นอยู่ด้วยว่าเราอยู่ตรงไหนของรัฐเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่pandemic มาคนมันก็ไม่มีตังค์เนาะอาชญากรรมมันเยอะมากกว่าเดิมเยอะอะเราไปไหนเราก็ต้องระวังตัว ข้อดีของรัฐวอชิงตันคือไม่มี sales ไม่มี income tax นะทุกคน แต่มี sales tax เพราะฉะนั้นของที่เราจับจ่ายอยู่ทุกวันในรัฐวอชิงตันเนี่ย มันก็จะแพงกว่า เพราะเขาได้ใส่ sales tax ลงไปแล้ว หลาย ๆ คนที่อยู่อย่างแวนคูเวอร์วอชิงตันที่ติดกับรัฐโอเรกอนเนี่ยเขาก็จะมาซื้อของที่รัฐโอเรกอนเนาะ รับเงินวอชิงตันไม่ต้องเสีย income tax แต่มาซื้อของที่รัฐโอเรกอนไม่ต้องจ่าย sales tax อันนี้ก็เป็นเทคนิคของบางคนอะนะเวลา come on ค่ะ Oh my baby girl, let's go.
ใครที่ไม่ชอบอากาศหนาว อากาศเย็น อากาศฝนตกแบบนี้เนาะ รัฐฟลอริดาเลยเป็นอันดับ 3 ของเรา เพราะว่ารัฐฟลอริดามีเมืองใหญ่ มันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะทุกคนงานมันก็เยอะ รัฐฟลอริดาเนี่ยเป็นรัฐที่มีคนละตินอยู่ 50% เลยนะ แล้วก็คนขาว 30% มีคนไทยอยู่เยอะพอสมควรเลย แล้วก็ค่าครองชีพเนี่ยไม่แพงมาก แต่ได้ข่าวว่าค่าเช่าบ้านแพงเนาะ เพราะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนี่แหละ แต่ทีเนี้ยถ้าใครจะแบบว่าไปลงหลักปักฐานอยู่รัฐฟลอริดาตอนนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของทอร์นาโด ทอร์นาโด ทอร์นาโด เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อบ้านอยู่ตรงที่มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดทอร์นาโดเนี่ย มันจะทำให้ค่าประกันบ้านเนี่ยมันสูงขึ้น เขาถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าเราจะ retire ที่รัฐฟลอริดาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยคนจะไป retire เยอะใช่ไหม เพราะว่าอากาศอบอุ่นด้วย อยู่ใกล้ชายหาดด้วย เป็นเมืองท่องเที่ยวมีความสะดวกสบาย แต่ว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเกิดทอร์นาโดสูง ทำให้ค่าประกันบ้านเนี่ยแพง เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่จะไป retire ที่นู่นน่ะ เฮ้ยถ้าเกิดทอร์นาโดมาเราเสียบ้านไปทั้งหลังอะ มันก็ไม่ได้เนาะ มันต้องมีประกัน แต่ว่าบางทีถ้าเกิดมันเคยเกิดมาแล้ว ในส่วนไหนเนี่ย บางทีบริษัทประกันก็ไม่รับประกัน แล้วถ้าเขาไม่รับประกันแบบเต็มจำนวน เราโดนบ้านเราพังไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราเสีย investment ของเราไป แล้วถ้าเราอยู่ในช่วงอายุที่เรา retire แล้วเนี่ย มันแย่เลยนะทุกคนเขียนบอกว่าเอ้ย ไออาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยไม่มากเท่าไหร่ แต่แฟนเคยอยู่ฟลอริดาเนาะ อยู่ที่แทมปาแฟนบอกว่าเป็นเมืองที่ crazy มากๆ เพราะฉะนั้นก็อันนี้มันก็อาจจะต้องดูนะว่าแบบอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ใช่ทั้งรัฐน่ากลัวไปซะหมด มันก็ยังต้องคงเป็นด้วยว่าไอ้ส่วนที่เราไปอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะสองสำหรับคนไทยก็น่าจะเป็นรัฐเท็กซัสเนาะ เพราะว่าเท็กซัสเนี่ยอากาศร้อนเหมือนเมืองไทย มันก็จะไม่ต้องมาทนหนาวเนาะ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศหนาวแล้วก็ทนหนาวไม่ได้ แล้วก็เป็นรัฐที่มีค่าครองชีพต่ำกว่ารัฐอื่น ไม่มีภาษี ไม่มี state income tax คนที่รู้จักหลาย ๆ คนเนี่ย เวลาที่เขาอายุมากขึ้นนะเขาจะย้ายไปอยู่รัฐพวกนี้ที่ไม่มี income tax แล้วก็รัฐที่ค่าครองชีพถูก อย่างเพื่อนตัวเองเนี่ย ตอนที่รู้จักเขาเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เขาอยู่รัฐแคลิฟอร์เนีย หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ย้ายมาโอเรกอนเพราะว่าค่าครองชีพถูกกว่า แล้วจากโอเรกอนตอนนี้ย้ายไปอยู่เท็กซัสแล้วค่ะ เพราะว่าต้องการจะไป retire ที่นู่น ค่าครองชีพถูกกว่ามากๆ มันก็เหมาะสำหรับคนที่จะ retire นะทุกคน แล้วก็อากาศที่อบอุ่นอะสำหรับคนแก่มันก็เหมาะ และความสะดวกสบายอะไรมันก็มีหลาย ๆ อย่าง แต่สำหรับตัวเองเนาะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ชอบอากาศร้อน เพราะฉะนั้นอยู่เท็กซัสเนี่ยก็คงจะไม่เหมาะเลยเท็กซัสเนี่ยเป็น red state เนาะ บางที รัฐแบบเนี้ยมันอาจจะมีการเวลาเราไปลงทุนทำธุรกิจอะไร มันอาจจะไม่ได้มีข้อกำหนด กฎเกณฑ์เยอะเหมือนอย่าง โอเรกอนวอชิงตันหรือแคลิฟอร์เนีย อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่าโอเรกอนวอชิงตันแคลิฟอร์เนียเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ จะมี ข้อกำหนดเยอะ เพราะว่าต้องการที่จะ protect ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม protect สุขภาพ protect อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับ อย่าง red state เหมือนเท็กซัสเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างน่าจะอิสระมากกว่านะถ้าพูดถึง อันดับหนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากรัฐแคลิฟอร์เนียนะทุกคน LA นี่ก็คือเหมือนเมืองหลวงของ เมืองไทยอีกอันหนึ่งเลยไหม เพราะว่ามีไทยทาวน์ท่านี้ถ้าเรามาอยู่ใหม่ๆเนี่ย LA มันก็ จะช่วยลดความคิดถึงบ้านไปได้เยอะนะ ตัวเองเคยอยู่แคลิฟอร์เนียแค่ปีเดียวเองอะ ค่าครองชีพที่แคลิฟอร์เนียแพงมากนะ ถ้าเทียบกับที่อื่นๆ แล้วก็ภาษีก็แพงมากเช่นกัน แต่ว่าความสะดวกสบายแน่นอน คิดว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ย มันมีความสะดวกสบายมาก แล้วมันก็มีคนไทยเยอะ รายได้สูง หมายความว่าถ้าเรามาต้องการที่จะทำงานเก็บเงิน แล้วเราอยู่ที่แคลิฟอร์เนียอย่างเมืองใหญ่ ๆ อย่างเช่นซานฟรานหรือว่า LA อะไรพวกนี้มันแน่นอนเราจะ หาเงินได้เยอะ ถ้าเรารู้จักประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่าย เมืองใหญ่ ๆ แบบนี้ เราจะสามารถเก็บเงินได้เยอะ ถ้านั่นคือจุดประสงค์ของเรา แต่แคลิฟอร์เนียมันเป็นเมืองใหญ่ มันก็มีอาชญากรรมที่จะสูงกว่ารัฐ mid size แบบโอเรกอนเนาะ แต่ก็อีกแหละ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปอยู่ตรงไหนด้วย ตัวเองอะเคยไปไทยทาวน์อยู่ น่าจะ2-3ครั้งมั้งเนาะตอนที่อยู่ เพราะว่า ครอบครัวที่อยู่ด้วยเขาก็สนใจในวัฒนธรรมไทย แล้วเขาก็พาเราไปไทยทาวน์ เราก็รู้สึกเฮ้ยมันดีจังเลยอะอาหารคล้ายๆแบบอยู่บ้านเลยอะแล้วก็ทำให้เราลดความคิดถึงบ้านไปได้มากทีเดียว สิ่งของที่เราจะใช้อะไรเงี้ยมันมีครบทุกอย่างอะ แคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นเมืองที่ เหมาะกับคนไทย เพราะว่ามีคนไทยเยอะกว่ารัฐอื่นๆเยอะมาก แล้ว 50% ของคนไทยที่มาอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย นี่ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ เผื่อว่ารัฐของตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ใน 5 รัฐที่บอกก็บอกกันเข้ามาได้ เรามาต่อกันที่ 3 รัฐที่ อาจจะไม่เหมาะกับคนไทยแล้วกันจะบอกว่าไม่น่าอยู่ก็ไม่ใช่ เพราะว่ารัฐแรกที่เรา research มาก็คือรัฐ阿拉สกาทุกคน ถ้าเป็นตัวเองนะ อายุเท่านี้เราว่า阿拉สกาอาจจะเหมาะกับเราแหละ เพราะว่าเราชอบความเงียบความสงบแล้วก็เป็นเมืองเล็กๆ แต่阿拉สกาเนี่ยมันมี winter ที่ยาวนานมากอะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็หนาวมาก มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคนไทย คนไทยก็มีแต่ปริมาณน้อย เพราะฉะนั้นในเมื่อ community ของเรามันน้อย ถ้าเราจะแบบว่าหางานอะไรเงี้ย มันอาจจะยากกว่ารัฐอื่นๆ อีกอย่างหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับ阿拉สกาก็คือ เป็นรัฐที่มีอาชญากรรมสูงกว่ารัฐอื่นเยอะมาก ไม่น่าเชื่อ กาเนี่ยเป็นรัฐที่ค่าครองชีพแพงเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไกล อยู่ไปทางเหนือนู่นสุดของอเมริกาเลยอะเพราะฉะนั้นการที่เราจะนำอะไรเข้าไปแล้วแบบ winter ยาวๆเนี่ย มันทำให้ข้าวของอะแพง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเหมาะกับคนไทยเนาะไอที่อยู่阿拉สกาก็มีนะ มีประมาณ 2,000 กว่าคนเลยนะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นจำนวนน้อยมากอะถ้าเทียบกับ 5 รัฐที่บอกว่าน่าอยู่สำหรับคนไทย阿拉สกามีคนขาว 60% คนพื้นเมือง 15%แล้วก็คนเอเชีย 6%ต่อมาที่แย่อันดับ 2 ไม่ได้แย่ ไม่ได้ถือว่าแย่นะ แต่หมายถึงว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนไทย ในอีกอันหนึ่งก็คือเวสต์เวอร์จิเนียทุกคน เพราะมันเป็นเมืองที่เล็ก แล้วก็เศรษฐกิจไม่ดี รายได้ต่อหัวของคนในรัฐนั้นเนี่ยต่ำมาก เพราะฉะนั้นงานมันก็อาจจะไม่ค่อยมี เงินมันก็ต้องไม่ค่อยมีไปด้วย งานไม่มีเงินไม่มีแต่ค่าครองชีพมันก็ถูกเวอร์จิเนียเนี่ยมีคนไทยน้อยกว่า1,000คนนะทุกคน ส่วนรัฐสุดท้ายที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนไทยก็คือมิสซิสซิปปี เพราะว่าเป็นรัฐที่เศรษฐกิจแย่มาก คนมีรายได้ต่ำที่สุดเกือบในประเทศ แล้วก็ถึงค่าครองชีพจะถูกก็จริง แต่ว่าถ้าเรามาทำงานอะเนาะ มันไม่มีงานมันก็ไม่มีเงินอะข้อดีมันก็มีเนาะ คืออาชญากรรมมันก็ต่ำ นี้ถ้าใครอยู่รัฐไหนแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรัฐต่างๆ ว่ารัฐไหนเนี่ยเหมาะกับคนไทยเนาะ ถ้าเรามีประสบการณ์หรืออะไรเนี่ยก็ช่วยแชร์กันเข้ามาเพื่อคนอื่นเขาจะได้เรียนรู้ไปกับเราด้วย If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends and subscribe for more. I'll see you in the next video.